เทคนิคการเสียบกิ่งอะโวคาโดให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ขั้นแรกนะครับคือการเลือกต้นที่จะเอาเข้ามาเสียบนะครับ ต้นที่จะมาเสียบนะครับต้อง 1 ลำต้นใหญ่นะครับ 2 แข็งแรงนะครับ อายุไม่เยอะจนเกินไปนะครับ กิ่งพันธุ์ก็จะ ได้คุณภาพที่ดีนะครับ ของสวนเราจะชอบต้นที่ค่อนข้างอ่อนหน่อยนะครับ เพราะว่า เสียบง่ายนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การติดจะค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ดูแลค่อนข้างง่ายไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเสียบกิ่งกันครับ การคัดเลือกกิ่งนะครับ ควรที่จะเลือกกิ่งที่มาจากต้นแม่พันธุ์คุณภาพด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราขยายไปก็จะได้ให้ลูกแล้วก็กิ่งพันธุ์ที่ดีนะครับ ควรจะดูที่ตาใบนะครับเนี่ยข้างๆกิ่งนะครับก็จะมีตาใบด้วยนะครับนะแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกขนาดให้เหมาะสม กับขนาดของลำต้นนะครับ เวลาเราตัดกิ่งนะครับ เราต้องดูด้วยนะครับว่าขนาดของกิ่งที่เราตัดมาเนี่ย ใกล้เคียงกับขนาดลำต้น ที่จากต้นเพาะเมล็ดที่เรามีไหมนะครับเนี่ยโดยการวัดดูก่อนนะครับนี่หามุมนะครับ หามุมว่า ช่วงนี้เราจะต้องตัดแล้วก็จะต้องเสียบตรงไหนนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเสียบกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเสียบกันนะครับ ก็หาช่วงที่ขนาดที่ใกล้เคียงกับกิ่งที่เราจะมาเสียบนะครับ จากนั้นเราตัดลำต้นออกนะครับนะแล้วก็ค่อยๆกรีดลงไปนะครับ กรีดลงไปลึกประมาณ 1.5 เซนถึง 2 เซนนะครับ มือใหม่เนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับ เรื่องการกรีดนะครับ เพราะว่าถ้าเรา กรีดแรงเกินไปนะครับ กิ่งก็จะขาดนะครับ ขาดครึ่งเลยนะครับ หรือว่าถ้ากรีดไม่ลงลึกจนเกินไปนะครับ มันก็จะเสียบได้ยากนะครับนะ เราก็จะมาดูนะครับนี่ระวังนิ้วด้วยนะครับ บางทีบางคนไม่เคยนะครับ เลือดเลย ถ้าแนะนำนะครับก็จะแนะนำให้หาที่หนีบนะครับ มาหนีบด้วยนะครับ จากนั้นมาทาบดูนะครับว่าตรงไหนพอดีนะครับ จากนั้นตัดกิ่งที่เราจะมาเสียบนะครับ ตัดให้เขาเป็นริมเลยนะครับ นี่ลึก 1-2 เซนก็ได้นะครับ นี่นะครับ จากนั้นเสียบเข้าไปที่ ร่องของ กิ่งได้เลยนะครับ นี่ เสียบเข้าไปลึกๆนะครับเสียบให้ไปให้หน้าสัมผัสนะครับ หน้าสัมผัสสำคัญที่สุดเลยนะครับ นี่เสียบลงไปนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เอาเทปนะครับ เทปพันกิ่งนะครับ นะยาวสักประมาณ 20 เซนถึง 25 เซนนะครับ แล้วก็ฉีกออกมานะครับพอฉีกเสร็จปุ๊บเราก็จะยืดนะครับ ยืดนะครับ ยืดนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องยืดเยอะ ถ้ายืดเยอะมันจะขาดนะครับ นะจากนั้นนะครับ เหลือปลายนะครับ เหลือปลายไว้ นะครับ เหลือปลายไว้สักประมาณ 1 นิ้วนะครับนิ้วหรือนิ้วครึ่งก็ได้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พันจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ หรือจะพันข้างบนลงข้างล่าง แต่ว่าพันข้างล่างจะพันง่ายกว่านะครับ เพราะว่า กิ่งที่มันแน่นนะครับมั่นคงมันจะอยู่ข้างล่างนะครับพันขึ้นไปนะครับการพันเนี่ยเราจะพันให้น้ำไม่เข้านะครับนะพันให้น้ำไม่เข้าไปที่ ตัวกิ่งที่เราเสียบนะครับเรากันพันกันน้ำไว้นะครับ พันเพื่อให้น้ำไม่เข้านะครับแล้วก็ไม่คายน้ำนะครับพันยังไงก็ได้นะครับ ให้เขา หนึ่งแนบสนิทนะครับ แล้วก็น้ำไม่เข้านะครับนี่พันจากข้างบน คือพันจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับหนึ่งรอบแล้วก็พันจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับนะจะเลยกิ่งขึ้นไปสัก2เซนก็ได้นะครับหรือ2เซนครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็พันลงมานะครับ นี่ นะแล้วก็พัน ลงมานะครับ นี่พัน ปุ๊บเสร็จปุ๊บเราก็ มัดปมได้เลยนะครับ พอเรามัดปมเสร็จนะครับเราก็จะเอาถุงพลาสติกเนี่ยครอบไว้นะครับครอบไว้กันน้ำนะครับเวลาเรารดน้ำนะครับเราก็จะมันจะไม่โดนกิ่งที่เราเสียบนะครับ นะแล้วก็ความสูงก็แล้วแต่นะครับบางคนจะชอบเสียบสูงนะครับส่วนเราจะชอบเสียบเตี้ยนะครับเพราะว่าเวลาต้นพันธุ์นะครับ เขาจะได้ไม่สูงมากนะครับดู นะครับอันนี้คือเสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต้นข้างหลังคือต้นที่กำลังรอเสียบนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเก็บนะครับการเก็บนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เรื่องของแสงนะครับแสงความชื้นนะครับอันนี้สำคัญที่สุดเลยถ้าแสงเยอะเกินไปนะครับใบจะไม่ค่อยเดินนะครับใบจะไม่ค่อยเดินแล้วก็จะฝ่อนะครับ2ถ้าความชื้นเยอะเกินไปต้นก็จะเน่านะครับอันนี้สำคัญที่สุดนะครับอันนี้คือแปลงที่เราเสียบไว้แล้วนะครับ นะแล้วก็ ดูนะครับพออายุถึงอายุนะครับใบตาใบเนี่ยจะเริ่มแตกออกมาเห็นไหมครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอายุที่เสียบนี้ประมาณสัก 7-15 วันนะครับเขาก็จะเริ่มเดินใบ ก็จะเป็นใบตูมเล็กๆอย่างนี้นะครับนะการวางนะครับไม่ควรวางในพื้นที่ที่เป็นน้ำขังนะครับควรที่จะให้ด้านล่างเนี่ยระบายอากาศได้ดีด้วยนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะทำให้ ตัวรากเขาก็จะเน่านะครับตัวกิ่งก็จะไม่ติดอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ แล้วก็นี่อันนี้คือใบที่เริ่มเดินออกมาแล้วนะครับอายุประมาณ15วันนะครับ15วัน15วันก็จะประมาณนี้ นะครับนี่เราก็เอาเริ่มเอาถุงพลาสติกออกได้แล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องระวังนะครับระวังเรื่องสารเคมีระวังเรื่อง เชื้อโรคเชื้อรานะครับอันนี้อายุประมาณ20วันนะครับ 20-25 วันนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ นะอันนี้ก็คือเสียบประมาณ25วันนะครับ ใบก็จะเริ่มเดินแล้วนะครับช้าเร็วนะครับอยู่ที่การดูแลนะครับการให้ปุ๋ยแล้วก็สภาพอากาศก็มีผลนะครับอย่างช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับก็จะเสียบค่อนข้างติดง่ายนะครับคนส่วนมากก็จะช่วงเสียบช่วงตุลาพฤศจิกามกรากุมภานะครับ นะนี่วิธีเก็บนะครับนี่ถ้ายกพื้นได้ก็ยกนะครับเพราะว่าถ้าอย่างเป็นช่วงที่น้ำขังนะครับก็จะแนะนำให้ยกพื้นนะครับนะเนี่ยมันก็จะทำถ้าเราไปแช่น้ำนะครับ เมล็ดก็จะเน่ารากก็จะเน่านะครับกิ่งที่เรา เสียบไว้มันก็จะเน่าด้วยนะครับนะแล้วอย่ารดน้ำเยอะจนเกินไปนะครับอย่ารดน้ำเยอะจนเกินไปเพราะไม่งั้นเขาจะทำให้เขาเนี่ย กิ่งจะเน่าก่อนได้นะครับนะนี่อันนี้ก็คือต้นที่เราเสียบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่มีเวลาเสียบนะครับหรือไม่มีความรู้พอนะครับก็แจ้งเราเข้ามาได้เลยนะครับเรามีต้นที่เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับเมล็ดพันธุ์ก็มีนะครับกิ่งพันธุ์เราก็มีนะครับเรามีทุกอย่างเลยนะครับลูกค้าสามารถ สั่งเข้าไปได้เลยนะครับนะเราประสบการณ์เราสอนหมดนะครับตั้งแต่การปลูกการดูแลการเก็บเกี่ยวนะครับ นะเรามีหมดนะครับลูกค้าย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับดูได้ทุกแอปเลยนะครับเพียงพิมพ์คำว่า avocado to home นะครับหรือ โทรนะครับ087 1577899 087 1577899นะครับคุณตัวนะครับ Line ID 061 7878210นะครับนะนี่เรามีจำหน่ายครบวงจรนะครับต้นพันธุ์เมล็ดพันธุ์ กิ่งพันธุ์ผลผลิตนะครับเรามีครบทุกอย่างเลยนะครับนะ สวนเราอยู่ เชียงใหม่นะครับ อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ นะลูกค้าสามารถเข้ามาดูที่สวนได้เลยแล้วก็ เลือกได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้ามีอะไรใหม่ๆเราก็จะมาแนะนำให้นะครับส่วนใครไม่มีความรู้ตรงไหนนะครับสามารถปรึกษาได้เลยนะครับ นะ